ในแต่ละวันเนี่ยที่เราตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยบางคนก็ถ้าไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรเนี่ยอาตมาว่าการได้ถวายน้ำสักแก้วหนึ่งเนี่ยเหมือนเราได้ บูชาได้ทำ ทานกุศลบูชาพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่และเราระลึกถึงคุณท่านเนี่ยอาตมาอยากให้เราเนี่ย ถ้าได้ทำทุกวันทุกเช้าก็จะเป็นการที่เราเนี่ยได้เชื่อมต่อกับคุณพระพุทธเจ้าได้ดีถ้ามีโอกาสถ้ายังไม่ได้ทำเนี่ยอยากจะให้เป็นปรารภการทำอาจจะเริ่มต้นพรุ่งนี้นะว่าเรามีน้ำสักแก้วหนึ่งใสๆบริสุทธิ์เนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยตอนเนี้ยถึงแม้ว่าอาตมาเองเนี่ยอาตมาก็ยังตั้งใจที่จะถวายน้ำบูชาพระพุทธเจ้าเลย ครูบาอาจารย์ที่พม่าเนี่ยการถวายข้าวพระพุทธการอุปถากดูแลพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะทำเป็นกิจวัตรเลยเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้มีความเชื่อมต่อกับพระคุณของพระพุทธเจ้าได้ แต่น้ำเนี่ยง่ายมากนะแล้วมันเป็นเรื่องที่เราหาได้ไม่ยากงั้นเวลาที่เรานึกถึงน้ำเนี่ยเรานึกถึงพระคุณทั้งสามของพระพุทธเจ้าได้ไม่ว่าจะเป็น พระบริสุทธิคุณที่เหมือนความใสสะอาดของน้ำ พระกรุณาธิคุณก็เหมือนความฉ่ำเย็นที่ชโลมใจทำให้เราชื่นใจที่เราได้ดื่มน้ำก็ได้ หรือพระปัญญาธิคุณเนี่ยที่เหมือนกับสามารถตรัสรู้ธรรมทั้งหลายที่สอนเราแล้วเนี่ยธรรมทั้งหลายนั้นเนี่ยคือธรรมที่สามารถดับไฟกิเลสความเร่าร้อน นะและนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่เราจะระลึกถึงพุทธคุณแต่ที่สำคัญที่เรามักจะชื่นใจไม่ยากก็คือว่า เราได้ทำทานกุศลได้อุปถากพระพุทธเจ้านะเราเนี่ยได้เหมือนกับว่ามีวัตถุ อันน้อยนิดเนี่ยที่เราเนี่ยจะน้อมเขาเรียกว่า ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะเราไม่ได้มีอาหารไม่ได้มีผลไม้อลังการแต่เรามีน้ำแก้วเนี่ยที่ได้อุปถากพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคำกล่าวนะถ้าเกิดเป็นบาลีเนี่ย อธิวาเสตุโนภันเต ปานียัง ปริกัปปิตังนะอนุกัมปัง อุปาทายะปฏิคันหาตุมุตตมัง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ ข้าแต่ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ผู้เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ผู้เปี่ยมล้น ไปด้วย พระบริสุทธิคุณผู้เปี่ยมล้นไปด้วย พระปัญญาธิคุณ ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดอนุเคราะห์นะรับ น้ำมันนี้นะ เป็นเครื่องบูชาเป็นเครื่องบรรณาการของคนยากทั้งหลายอย่างเรา แล้วเราก็น้อมตามไปว่าเนี่ยเหมือนกับเราเป็นคนยากคำว่าคนยากเนี่ย สะเทือนใจไหม เราเนี่ยเป็นคนยากในสังสารวัฏเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับพระพุทธองค์บารมีของพระพุทธองค์ที่บำเพ็ญมาทั้งสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปเนี่ยด้วยบารมีทั้ง10เนี่ย ฐานะเราเนี่ยเป็นคนยากแท้ๆเลย ใช่ไหม เราเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยแม้แต่ในเรื่องทางโลกเนี่ย เราก็เปรียบไม่ได้แม้แต่เสี้ยวเดียวของมหาจักรพรรดิที่พระพุทธองค์ทรงมาบำเพ็ญบารมีในพระชาติสุดท้ายใช่ไหม เราเนี่ยเป็นคนยากในสังสารวัฏในเรื่องของกุศลทั้งหลายที่เราสะสม งั้นไอ้คำว่าของคนยากคนเนี้ยไม่ใช่ว่าเรามีวัตถุเล็กน้อยนะแต่ของคนยากเนี่ยก็คือผู้ที่ยากไร้ในเรื่องของกุศลทั้งหลายในเรื่องของปัจจัยทั้งหลายจริงๆเลยไม่ใช่เฉพาะแค่เรามีแค่น้ำแก้วนี้นะแต่เราให้มองเลยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถเปรียบกับคุณของพระพุทธเจ้าแม้แต่เสี้ยวเดียว ไม่ว่าจะทางด้านไหนนะให้เราเข้าใจของคำว่าคนยากแล้วเราจะรู้สึกถึงความด้อยแล้วก็รู้สึกถึงคุณอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็น้อมบูชา